กับเป็นกบ KINGFROG Original นะครับของค่าย KINGFROG นะทุกคนตัวนี้จะเป็นกบใบพัดนะโอเคเก็บก่อนหนึ่งตัวโอ้ยโอ้ย โอ้ย เลือดเลย ทุกคนตอนนี้เวลาเที่ยงตรงนะเรามาลุยตกปลาช่อนตอนเที่ยงกันนะครับเหยื่อที่ใช้ผมมาใช้เป็น KINGFROG Original นะครับเป็นกบใบพัดของค่าย KINGFROG นะทุกคนอากาศร้อนๆนี้ไม่รู้ว่าปลาจะกัดหรือเปล่านะครับตอนนี้เข้าสู่แบบช่วงฤดูแล้งแล้วนะ ฝุ่นควันแบบเยอะมากทุกคน ดียังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ฝุ่นควันไม่กลัวนะครับแต่ลมมันแรงนี่สิ ไป ลุยกบ Original สีแดงนะครับ รอบแล้วที่เรามาน้ำขึ้นไปแทงบนป่าแล้วนะครับ อยู่โอ้โหส่งด้วยเป็นไง แต้มแรกครับส่งด้วย สายจะพักล่มสายสวยเลยนะครับทุกคนนี่กับเป็นกบ KINGFROG Original นะครับของค่าย KINGFROG นะทุกคนตัวนี้จะเป็นกบใบพัดนะ เรียกออกมาแต่ในมุมนู้นนะฮะนู่นๆที่เราตีนะเรียกออกมาจากมุมนะครับ โดนเลยตัวนี้กัดไม่โดนนะครับผมส่งด้วย สับทีเดียวอยู่เลย โอเคเก็บก่อนหนึ่งตัวโอ้ยโอ้ย โอ้ย เลือดเลย กัดนิ้วผมอะ ไปหนึ่งแต้ม gripper มีไม่ใช้ทุกอย่างมีครบไม่เคยใช้ กัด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 คน กองหลังก็ตัดไปแล้ว กะว่าจะมาพักลมนี่นะปิดกล้องไปหมดเลยทุกคนเราย้ายมาดีกว่านะครับวันนี้กัดไม่ดีเลยอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้มานานด้วยน้ำมันแบบลดลงไปเยอะเลยนะทุกคน เทรลเลอร์มันยังไม่จุ่มน้ำเลย ไปเราไปดูอีกที่ดีกว่า วันนี้กัด3นะครับได้ตัวหนึ่งตัวใหญ่ดีด้วยนะไป เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อน